ไอ้ตลาดที่ผมพูดไว้เนี่ย รองนายกมาบอกพวกท่านบอกให้เก็บก่อนนะได้เชิญผมแล้วก็แต่งตั้งผมเนี่ยให้มาเป็นได้ผมชอบมากเลย แล้วก็ผมไม่ได้พูดที่โล่งจอดรถได้ทุกมุมเลย ครับและอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวท่านจะตกใจเราสร้าง
นะครับ เห็นพ่อค้าแม่ค้าก็ จะเห็นแล้ว ไปถมที่คุกไว้ ห้องสมุดประชาชน และตลาดเห็นหัว
สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ ตรวจทางรถแล้วก็ โทษปรับ ไม่เกิน 2,000 บาท เราจะตักเตือนเราจะ อนุมรวยให้มากที่สุดเราทำให้น้องข้อสงสัยข้อถามอะไรนะครับผมเชิญหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายค่อยทำนะครับ
ตลาดที่เราจะย้ายไปใหม่นะคะ ใช้เวลากี่เดือน เพราะตอนนี้เป็นช่วงโควิด
มีสิทธิ์ ในแผนตลาด ในตลาดใหม่ที่จะสร้างใหม่ขึ้นมา
ขอหยุดคำถามตรงนี้ครับ เดี๋ยว